นี่สีอะไร
สีดำคือลือ
อ้าววินตึบเลยกู แปลว่าอะไร
สีดำมากๆ
อ๋อสีดำเอาไปซักให้เป็นสีขาว
ใครจะทำได้
ซักได้ไหม
ใครจะทำได้สีดำเป็นสีขาว
เอาไปซักได้ไหม
ทำไม่ได้
ซักได้ไหม
ได้ฟังก็เป็นขาวจั๊วะเลยนะเฮ้ยมึงเป็นขาว
ฮะวันนี้ก็เป็นของ DJ Vision
ครับผม
DJ Vision นี่เป็นผู้ผลิต
ฮะ
ผู้จำหน่ายก็เพียวเพียวเจเนเรชั่น
แน่นอน
โอ้สุดยอดเลยพี่
และนี่
แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำพริกตะโยงโอ้ยลืมไม่ได้เลย
ทำไม
ผลิตภัณฑ์น้ำพริกตะโยงนี่สุดยอด
สุดยอดเหรอ
อร่อยมากๆเลยพี่
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
อ๋อแล้วฉันก็เคยกิน
เคยกินจริงอ่ะ
เปิดออกมานี่เค็ม
ของใคร
เหม็นเน่าหนอนก็มี
เฮ้ยพูดดีๆนะพี่
ทำไม
ของใครของตะโยงอ่ะ
ไม่ใช่ของคนอื่น
อ๋อ ของตะโยงนี่น้ำพริกนี่เปิดออกมาแดงเลยพี่แดงไปแล้วพอกินเข้าไปแค่นั้นแหละ จืดสนิท
ของใครเนี่ย
ของคนอื่น
อ๋อ <laughs> ถ้าเราไปกินของคนอื่น
เขาก็ว่าเขานี่แหละ
ไม่มีอร่อยอร่อยมาก
อันน้ำพริกตะโยงนี่สุดยอด
ครับ
ครับบางท่านคิดว่าตลกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมาโชว์แบบว่าให้คนอื่นได้หัวเราะเฮฮาบางท่านคิดผิดนะฮะ
แต่ชีวิตจริงของตลกลงจากเวทีร้องไห้ก็มี
ใช่ร้องไห้
มีเจ็บมีจนมีป่วยมีอะไรเหมือนกัน
เยอะแยะไปหมด
ครับก็เกี่ยวกับลูกเมียนี่แหละ
ชีวิตตลกเนี่ย ผมไม่อยากจะพูดฮะ
ทำไม
เรื่องการออกก่อนออกมาทำงานดีกว่า แฟนที่บ้านคิดว่าออกไปคงจะมีแฟนที่อื่นมีนักร้องมาจีบมาชอบ ออกไปเล่นตลกอ่ะให้คนขำแต่ชีวิตเราเลยพี่
ใช่
ชีวิตเราอ่ะมันน่าสงสารอ่ะ บางท่านไม่รู้หรอก
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
ไม่อยากจะพูดอะพี่
ใจเย็น
ชีวิตตลก
จะบ้าไง มันใส่อารมณ์เกินไป
มันอินนะพี่มันอิน
แต่พูดถึงเมีย
ทำไม
มาเห็นสาวๆสวยๆอยากกลับบ้านไปฆ่าเมีย
เขาจะไปฆ่าเขาทำไม
เมียฉันสวยก็ไปสวยดันแก่
อ้าว แก่มันก็อยู่ด้วยกันมานานก็แก่เป็นธรรมดา
มันไม่ธรรมดาดิ
ยังไง
นี่แก่ แก่
แล้วทำไมไม่เลิกไปแล้ว
เลิกกับมันน่ะ เลิกไม่ได้
ทำไมเลิกไม่ได้
แม่สั่งนักสั่งหนา
ยังไง
ไอ้หนูเอ้ยยังไงยังไงอย่าทิ้งเพื่อนแม่นะลูก
เอาเพื่อนแม่ทำเมียฉันละดูดิ
เราพูดเล่นล้อกันเล่นใครๆก็รักเมียให้เกียรติเมียเมียประเภทแม่
ใช่ครับ
บางคนเปรียบเทียบเมียไม่เหมือนกันนะ
เปรียบเทียบยังไง
อีแก่บ้างอีแรงทึงบ้างแก่ง่ายตายยากบ้าง
โอ้
แต่ฉันเปรียบเทียบเมียเหมือนปลา
ปลาเงินปลาทอง
ปลาร้า
เอาเราจะไปเปรียบเทียบเมียเป็นปลาร้ายังไงล่ะ
มันจะแก่จะเก่าจะเน่าหนอนขึ้นไงต้องกลับไปกินมัน
โอ้เราก็ต้องกลับไปตายรัง แล้วน้องเมีย
น้องเมียเปรียบเหมือนปลาเงินปลาทอง
ไอ้นี่ไปเปรียบอย่างนั้นยังไง
มองได้แต่ห้ามกิน
แล้วถ้ากินเข้าไปอ่ะ
ถ้ากินนะโดนส้นตีนเมีย
ดีที่สุด
เมียฉันได้ปากจัด
จัดถึงขนาดไหน
โถหมู่บ้านเหลือฉันหลังเดียวแล้ว
เอาทำไมพี่
ทนปากเมียฉันไม่ได้
โอ้
เล่นตลกกลับดึกเลยนะโอ๊ยเล่นตลกแค่นี้กลับสว่างเท่าได้เฮียไอสัตว์ด่าเรา
โอ้ด่าสาเสียเทเสีย
เราจ้องหน้าหน่อยเดียว
โอ้โหมันหลบสายตาเลย
โดดถีบพะนี่ หาว่ามองกวนตีนมัน
ทำไมเมียพี่เป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมเมียพี่นิสัยไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยนะ
ใช่
ถ้าเมียพี่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยจะเตะหน้าให้จะล้วงเอาตีนเข้าไปเตะตับเลย
ใช่ โหขนาดนั้นเลยเหรอ
จะกระโดดถีบเอาตุ๊กตีนถีบหน้าเลย ไม่ชอบอะไรเมียอย่างเงี้ย
ใช่เราก็อยากจะทำมันเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ ผมพูดจริง
เห็นมันเป็นผู้หญิง
ถ้าเมียพี่นะถ้าผมเจอตอนนี้นะเอาเหอะไม่จมตีนผมให้มันรู้ไป
ใช่ ตีนกูด้วย
โอ้โหจริงหรือเปล่า
เราทำมาหาเลี้ยงมันไปกลัวทำไม
ไอ้ด้า
ถ้าเมีย เอ้ย
ทำอะไรฮะ
เอ้ย
นินทาอะไร
เมื่อกี้มึงพูดมากูไม่เกี่ยวนะ
อ้าว
เมื่อกี้ใครจะจมตีนใคร
เปล่าจะพาไปกินโอวัลติน
ฮะ
เฮ้ย เมื่อกี้กูไม่ได้ยินอย่างนั้นนะ จมตีนเลยแหละ
เหรอไม่ใช่
นี่ใครเนี่ย
เมีย
เมีย
น่ารักไหม
โอ้ยกูก็นึกว่าหมอลำซิ่งแถวไหน
แต่งตัวอย่างนี้หมอลำเหรอ
คงไม่ใช่มั้งลายพอยต์เลยเนี่ย
กันตรึงเว้ย นี่งานบ้านเสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
ตักน้ำใส่ตุ่มหมดหรือยัง
เต็มหมดเลย
มันจะเต็มได้ยังไง
ทำไม
กูเจาะตูดตุ่มเอาไว้
อ้าว ทำไมอย่างนั้น
มึงเจาะกูก็อุดอ่ะ
หัวดีแล้วเสื้อผ้าซักหมดหรือยัง
จ้า ซักหมดแล้ว
มันจะหมดได้ยังไงเนี่ยมันจะหมดได้ยังไงเนี่ย
แล้วเธอเอามาจากไหน
เอามาจากใต้เตียง
อ้าว
เอาไปซัก
เนี่ยเหรอ
สีอะไรเนี่ย
สีแดง
สีแดง
ครับ
ไปซักให้เป็นสีเขียว
ใครมันจะทำได้
ทำได้ไหม
ก็เลยสีแดงให้เป็นสีเขียว
ทำได้ไหม
เถียงเลยสู้สู้
ไม่ได้
ทำได้ไหม
เขาบอกไม่ได้
ทำได้ไหม
สู้สู้เถียง
ไม่ได้
ทำได้ไหม
เถียงไปอีกเถียงเถียง
มาเถียงพ่อ
เอา
ทำได้ไหม
ได้
พูดกันง่าย
ตีเบาๆก็ได้จุกนะเนี่ย
ๆนัดกูมาตั้งแต่ตี 5นี่สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง เอาไปซักให้เป็นโทรศัพท์มือถือไป
ด่าเลยด่าเลยบ้าเปล่า
ใครจะไปทำได้
ทำได้ไหม
ไม่ได้
ทำได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ได้จ้ะ
งานบ้านนั้นมันเรียบร้อย
ได้จ้ะ
ยัง สีอะไร
ฮะ
สีอะไร
สีดำ
ซักให้เป็นเบนซ์สปอร์ต
ได้ได้ได้
ได้นะ
จ้า
แล้วลูกไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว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 
ลูกอยู่ข้างหลังนะ
อะไร
กูมั่งกูอยากเล่นมั่ง นี่สีอะไร
สีดำคือลือ
อ้าววินตึบเลยกู
นี่แหละ
แปลว่าอะไร
สีดำมากๆ
อ๋อสีดำ เอาไปซักให้เป็นสีขาว
ใครจะทำได้
ซักได้ไหม
ใครจะทำได้สีดำเป็นสีขาว
เอาไปซักได้ไหม
ทำไม่ได้
ซักได้ไหม
เดี๋ยวซักก็เป็นขาวจั๊วะเลยนะเฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงหัวกูป่ะเนี่ย
อยากเล่น
ไม่ต้องเลย
เพื่อนผัว
ฮะ
แล้วเธอจะไปไหนจ๊ะ
ดูแลลูกจะเป็นนี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อไปเต้นอาราบิก
โอ้ยเนี่ย
ไปล้างรถเหรอ
เฮ้ยเนี่ย
อ๋อไปทำกับข้าวให้แกกินไง
ไปเล่นไพ่
โอ้โหไปเล่นไพ่
เงินตลกพอกินอ่ะ
มึงพูดมาได้ยังไงว่ามึงจะไปเล่นไพ่เนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
มึงพูดมาได้ยังไงว่ามึงจะไปเล่นไพ่ กูเนี่ยทำงานหาเงินไงมึงทุกวันเนี่ย ฮะมึงยังใช้ไม่พอเอาเงินกูไปถลุงเลยนะ กูเนี่ยเป็นผัวของมึงนะเนี่ย
เฮ้ย กูนี่ผัว
เอาเหรอกูนึกว่ากูเป็นผัว
จะบ้าไง
ไม่ได้เดือดร้อนแทนเลย <laughs> ดูเฉยดูชาวบ้านถีบเมียเฉย
โชคดีจ้ะไปไหนก็ไปเถอะ ฉันจะไปดูลูกหลังบ้าน
เก็บเงินเก็บทองให้ดีอ่ะ
จ้า
ซักให้เรียบร้อยเลยผ้าเนี่ย
จ้า
ไปอ่ะ
จ้าโอ้ย
เอ้า
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันทำไม่ดีเจอกัน
เห็นแต่งชุดนี้อยากร้องเพลงสักเพลง
เพลงอะไร
ดนตรีมา ยาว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 กับเป็นยาวยาวกับเป็นยาวยาวเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน โอ้โห ยาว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 กับเป็นยาวยาวกับเป็นยาวยาว เฮ้ยไอ้แล้วลูกแกอยู่ที่ไหนวะ
ลูกอยู่หลังบ้าน
อ๋อลูกอยู่หลังบ้าน
เดินนางเดินสิกูจะได้ลงได้ เดินนางเดินสิ
เราต้องเดินนางเดินด้วย แล้วลูกแกจะออกมาตอนไหน
บอก
ลูกแกกินข้าวยัง
ให้แม่กลับมาก่อน
นี่ เดินนางเดิน
โอ้ต้องมีเดินนางเดินยาวยาวเดินนางเดินเดินนางเดิน แล้วลูกแกเล่นวิ่งเล่นอยู่แถวไหนวะ
วิ่งเล่นหลังบ้านขี้อ้อนด้วย
มึงรีบไปไหนเนี่ย
ทำไม
ให้มันลงห้องก่อนสิมึงมาเดินนางเดินเข้าไปไม่ถูกก่อนสิ
เวลามีน้อย
จริงป่ะเนี่ย
เออ
ฮะ
เวลามีน้อย
รถดูดซ่วม
เหม็นเหรอ
เหม็นนี่
ดูถูกเขาไปหนุ่มแน่น
เหม็นจริง
ๆดูมาปากปั๊ม
ปากปั๊มไปดูถูกเขาได้ยังไง
มาปากปั๊มผมดู
ใช่
ด้าดู
เต็มที่เลย เหม็นที่ไหนเล่า กูไม่เหม็นหรอกเพราะกูกั้นหายใจ
ดูแลลูกให้ดีไม่ต้องมาเล่นลิ้น
จะไปดูลูกหลังบ้าน
แกก็ ไปซักผ้าเลยไปซักผ้าไปดูลูก ฮะพ่อแม่ทะเลาะกันนี่มันก็ตกมาอยู่กับลูกแล้วปัญหาก็อยู่กับลูกเราจะเชิญท่านผู้มีเกียรติมาพบกับลูกของสองผัวเมียนี้แล้วกันนะฮะว่าลูกเขาจะเป็นยังไงลูกเขาเป็นเด็กที่น่าสงสารพ่อแม่ทะเลาะกันนี่ก็คงจะไม่ได้กินอะไรอ่ะ
ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวเพื่อนของเราเจ้าเขาเจ้าได้ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวไปโรงเรียนสบายกันแต่เช้าทั้งเยากะเลียงหมูซา โอ้เอาแกลมาปะ
เออ
อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินก็แพ้ โอ้เอาแกลมาปะ อยากให้เธอแค่ละ จำก็เธอจะได้ แต่เมื่อสีแกลอ ลา ลาลาลา
ลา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  เอาอยู่ทำไมกำลังมัน
มึงไม่ห้ามกว่ากูเหนื่อย
เอากูเห็นมึงอยากร้องอ่ะ นี่เป็นไรเนี่ย
เห็นไหม
แค่นี้หอบหอบ
ไม่รู้อ่ะ
มึงเนี่ยนะ ชุบแป้งหน่อยทอดเลยกินอร่อยอร่อย
นะ
ทำไม
มึงไม่ได้พูด
โอ้ยไม่ต้องร้องเลยพ่อแม่
กูยังไม่เล่าเลยเนี่ย
อะเอากูเห็นมึงร้องกูก็ต้องตอบอะ
พ่อแม่หนู
ทำไม
แม่ไม่
โอ้
พ่อแม่มาหาทำอีกคำ ลูกโตเดียวนะคิดดูเถ
โอ้ยดูทำมาได้ยังไง
มึงก็ใจอ่ะนะ
ไม่รู้
โอ้ นะ
ทำไม
เนี่ยนมไม่หมดแล้วแม่ตังเล่นไพ่อย่างเดียวเลย
เอานมหนูหมดแล้ว
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวน้าไปเอามาให้ก็ได้เอาไป
เนี่ยน้าไปเติมให้หน่อย
เดี๋ยวน้าไปเติมให้เอาอะไร
โซดาน้ำ
เฮ้ยนมไม่ใช่เหล้า
นะครับ
ทำไม
นี่ หนูอยากจะถามอะไรนะหน่อยหนึ่ง
พอถามมาเด็กก็อยากรู้อะไรนะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะจะพูดให้
ระหว่างไฟแดงกับไฟเขียวนะชอบไฟอะไร
นะก็ชอบไฟเขียวสิ
เอาเวลามันเขียวนะทำไมไม่จอดดูล่ะ ไฟเขียวแล้วมึงขับไปทำไมล่ะนะ
ไฟเขียวนี่ก็คือว่าให้ผ่านไปได้ไฟแดงนี่ให้จอด
อ๋อเหรอ เห็นไฟแดงจอดดูทุกคันเลย
หนู
ครับ
ระหว่างมือกับตีนนี่ชอบอะไร
เอามือดีกว่านะ
ไปไกลๆกูเลยไป
นะตีหนูไม่หนูเป็นเด็กนะ
โอ้โห
เห็นไหมตีแป้งลบเลย
แป้งลบแล้วจะทำไงอ่ะ โอ้มีแป้งด้วย หนูเล่นอย่างนี้นะฮาตายเลยนะ
พ่อบอกว่าต้องหมั่นทาแป้งผิวจะขาว
โอ้มันทาแป้งผิวขาว
ครับนะครับ
ทำไมครับ
ไอตัวใส่แว่นยืนข้างหลังก็มาทำเหี้ยอะไรครับนะ
ตัวนี้แหละตัวประคองมุกของพวกเรา
ตัวยืนเหรอครับ
ครับผม
อ๋อแล้วมันจะพูดเมื่อไหร่ครับนะ
กูก็ยังไม่รู้ไม่มีวี่แววว่าจะพูดด้วย
เนี่ย
ทำไม
พ่อหนูอ่ะนะทำงานเนี่ยงกงกงกหาเช้ากิน
อ๋อพ่อหนูเป็นคนงกเหรอ
เป็นคนงก นะตลกหนูอยู่เรื่อยเลยเดี๋ยวก็ห่างกันตาย
เฮฮากันไป
พ่อหนูเป็นคนทำงานนะแม่หนูก็เอาเงินไปเล่นไพ่
โอ้
เนี่ยหนูไม่รู้จะอยู่กับใครแต่วันใดวันหนึ่งพ่อกับแม่แยกทางกันอ่ะนะว่าหนูควรจะอยู่กับใครอ่ะ
หนูก็อยู่กับพ่อสิ
พ่อก็ทำงานอ่ะเอาเวลาที่ไหนมาเลี้ยงหนูอ่ะ
หนูก็อยู่กับแม่สิ
แม่ก็เล่นไพ่ทั้งวันเอาเวลาที่ไหนมาเลี้ยงหนูล่ะ
หรือว่าหนูจะอยู่กับไอ้นี่
โอ้อยู่กับมันเลยนะ
อ๋อหาคนอยู่ไม่ได้
น้าปวดเยี่ยวอ่ะ
อ๋อปวดเยี่ยว มันเป็นเด็กผู้ชายเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวข้างหลังเนี่ยตรงป่านี่ก็ได้ ไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครเห็น โอ้ย มึงจะถอดทำไมเข็มขัดมึงอ่ะมึงโถก็เห็นแล้วเนี่ย
พ่อบอกว่าเวลาเป็นเด็กเนี่ยเราแต่งตัวให้เรียบร้อย
อ๋อ
ต้องคาดเข็มขัดทุกครั้ง
ต้องคาดเข็มขัด
ว้า แม่
ใครอ่ะ
หนูไปไหนไม่รู้อ่ะ
ก็นั่นไงแม่หนู
ไม่ใช่
เอาแล้วนั่นใคร
ตัวอะไรก็ไม่รู้
อันนั้นแม่
แม่
แม่ขอยืมเสื้อหน่อยได้ไหม
เอาไปทำอะไร
เล่นมาคอส
เสื้อไม่ใช่กระดานมาฮอต
แม่มากับใครไม่รู้อ่ะนะ
คงจะเป็นแฟนใหม่
หัวใหม่
เป็นใครนะ
หัวใหม่
โอ้โหผัวมาโอ้โห
โอ้ยลักษณะนาเมียหน้าพิศวาสเหลือเกิน
เดี๋ยวกูไม่สงสัยอะไรกูสงสัยผัวมันเนี่ย
แม่
มึงกลัวไข้หวัดนกไง
แม่
ไปแม่มึง
แม่หนูอ่ะ
โอ้
แม่มา
เฮ้ยใครแม่มึง
แม่หนู
โอ้แม่
แม่หนูหรือแม่หมู